ในอนาคตข้างหน้าต่อไป สุดท้ายนี้ ขออาราธนาในคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุขความเจริญนึกหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ
เริ่มจากน้ำสำรองนะครับบริเวณข้างหน้า ตรงนี้
ปั๊มน้ำสำหรับ สนับสนุนโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ให้กับนักเรียนระดับประถมวัย นับเป็นบุญกุศลอันดียิ่งที่เด็กๆจะได้มีน้ำใช้ มีความยินดีในเมตตาจิตของท่านพลเรือโทสุชีพหวังศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ท่านและท่านขอขอบคุณ
ขออนุญาตทาง
โอ้ยังพี่ ตั้งใจเรียนนะลูก
ระบบน้ำที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ระบบน้ำที่นี่ตอนที่ยังไม่มีน้ำใช้ตรงที่ท่านได้มาบริจาคเนี่ยค่ะน้ำจะส่งมาไม่ค่อยถึงอะค่ะก็ต้องใช้ปั๊มดึงน้ำมาช่วยด้วยเพราะว่าเด็กจะต้องใช้แปรงฟันแล้วก็เด็กเล็กเนี่ยจะต้องทำกิจวัตรส่วนตัวค่ะนะคะพอท่านมอบให้แล้วก็มีปั๊มน้ำเนี่ยแรงดันน้ำก็ส่งถึงแล้วก็ใช้ได้สะดวกอะค่ะ
น้ำที่พูดถึงน้ำประปาเหรอ
น้ำประปาค่ะ
แล้วเป็นไงสะอาดไหมครับ
สะอาดค่ะเพราะว่าเรามีเครื่องกรองน้ำที่ได้รับบริจาคมาก็มูลค่าประมาณ 200,000 กว่าบาท ค่ะตรงนี้ก็ช่วยได้นะคะน้ำก็สะอาด
ครับ
ยิ้มหน่อยเร็วช่องสามนะ ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
ไม่ชัด